ครับบรรยากาศตลาดลาวนะครับ ตลาดนัดจุดผ่อนปรนไทยลาวนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันจันทร์นะครับที่17ครับผม คนเยอะครับ มีร้าน อันนี้ร้านขายไข่ ไข่ลูกไข่ข้าวนะครับ วันนี้ไม่ได้เดิน ให้ FC ได้ดู
รออยู่ตรงนี้
นะครับ
เขาไม่ออกหรอกมอไซค์ ออกได้ไหม
ครับ วันนี้ไม่ได้เดินนะครับ เข้า ไอซื้อไข่นะครับกับกล้วย ตลาดลาวนะครับ เนี่ยบรรยากาศนะครับนั่งขายกันริมโขงเลยนะครับ อันนี้เป็นหลังเทศบาลนะครับผม บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวจุดผ่อนปรนไทยลาวอำเภอธาตุพนมนะครับ คึกคืนครับผม ช่วงนี้โรคระบาดก็สั่งซาแล้วนะครับ ผู้คนก็ปิดจมูกบ้างไม่ปิดบ้างนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเดินไปทางโน้นนะครับของจะเยอะนะครับ ติดตามชมคลิปนะครับคลิปย้อนหลังนะครับคลิปก่อนหน้านี้ของแอดมินนะครับ จะลงไว้ยาว8 นาทีนะครับให้ ได้ดูกันนะครับของวันก่อนนะครับบรรยากาศเหมือนกันนะครับ คึกคืนกันขนาดนี้เลยนะครับ นะครับพอดี ผู้ช่วย เอาย่างกันไปเรื่อยๆครับ เขาสิไป ซื้อขนมครกนะครับผม ทางออกนี่แหละนะครับ ว่าทุก มุมทุกพื้นที่นะครับของตลาดลาวนี่คนหลายนะครับผมมื้อนี้ นะครับอากาศบ่มีแดดนะครับเย็นสบาย นะครับ เป็นช่วงฤดูฝน เด็กเล็กเล็กน้อยก็มีนะครับ จริงๆแล้วนะครับถ้าถ่าย ให้เบิดจริงๆนี่ชั่วโมงหนึ่งก็บ่ทั่วนะครับเพราะว่าโอ้บางข้าวหลามแต่อยากแต่ นี่ครับ ชั่วโมงหนึ่งก็ย่างบ่ทั่วนะครับพี่น้องครับ ก็เลยว่าแต่ละนัด ถ้าได้มานะครับก็จะถ่าย เอาบรรยากาศมุมนั้นมุมนี้มาให้เบิ่งนะครับ อันนี้ทางตรงนั้นเป็นเทศบาลนะครับ เราสิไปซื้อ ขนมครกนะครับอยากกินนะ แตงโม ข้างๆนี้ก็ไปผลไม้นะครับผม ไปกันเรื่อยๆครับ ครับถ้าอยากกินขนมครกนะครับร้านนี้เด้อครับ เจ๊บุญส่วนนะครับ ขายดีมากๆมีขนมครกนะครับแล้วก็เบิ้ง
ข้าวจี่
ข้าวจี้แล้วก็มีเด้อครับแล้วก็วัน เสาร์อาทิตย์นะครับเปิดเต็มอยู่ วิไลสงฆ์นะครับ ฮ้อนๆมื้อนั้นกินจนบ่ได้มันฮ้อนแฮง <laughs> ต้องหามันเย็นซะก่อน ครับ ขนมครกโบราณนะครับ ข้าวจี้ก็ ทาไข่เต็มๆเลยนะครับ อยู่ข้างเทศบาล ทางใต้นะครับลานจอดรถ นะครับ ผ่านไปมาจะเป็นรถ ซาเล้งนะครับเป็นซาเล้งนะครับ ใกล้ๆกับซาเล้งขายน้ำโคก
ย่างน้อยซิม เป็นวันพฤหัสแล้ว
เอา FC ครับ เข้ากับสิกลับเลยนะครับ อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนร้าน ขนมโคกร้านน้ำโคกนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ